สืบนครบาลรวบสาวสองหนีคดีวิ่งราวทรัพย์กบดานสำนักสงฆ์นานกว่า สอง ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบ นาทีนะคะ ตำรวจชุดสืบสวนนครบาลได้ร่วมกันจับกุมนายอมรนามสมมุติอายุ ยี่สิบเก้า ปี บุคคลตามหมายจับศาลจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ในความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์ โดยสามารถจับกุมตัวได้บริเวณสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา สืบเนื่องมาจากเมื่อช่วงปลายเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ นายอมรได้ไปก่อเหตุกระชากสร้อยคอทองคำหนักประมาณ หนึ่ง บาทของแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวแล้วหลบหนี เจ้าที่สืบทราบว่านายอมรหนีมากบดานอยู่ในสำนักสงฆ์จึงนำกำลังเข้าจับกุมเราไปดูวินาทีที่เจ้าที่เข้าไปจับกุมกันค่ะ
เรา ชื่ออะไรนะ อันนี้อันนี้เป็น เป็นหมายศาล
ค่ะ
ครับเป็นหมายจับศาลเดี๋ยวเบื้องต้นขอขออนุญาตทราบชื่อก่อนชื่ออะไร
มอเทพค่ะ แม่เรือ
อันนี้เป็นหมายศาลนะครับจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่ง แจ้งว่าด้วยนายอมรเทพหรือว่าเรามามี
น้องทำอะไรผิด
มีการมีการกระทำความผิดนะครับวิ่งราวทรัพย์
อายุมีหมายจับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โดยใช้ยานพาหนะเพื่อ สะดวกแก่ ด้วยนายอมรเทพ มี มีการกระทำความผิดวิ่งราวทรัพย์
ไม่น้องทำอะไรผิดอ่ะ ไม่ที่หนูไม่รู้นะก็งง
โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิดหรือพาทรัพย์นั้นไปหรือเพื่อให้พ้นการจับกุมหรือรับของโจรอันนี้อันนี้อันนี้เป็นชื่อ
มีม้าอะไรเนี่ยน้องโตเดี๋ยว
ชื่อข้อหา
แต่
<laughs>
เขาไปก่อเหตุ
อืม
ชิงของเขามาค่ะแล้วหนูก็กลับบ้าน
ที่เราไปก่อเหตุชิงของเขาเนี่ยเราเจอเขาได้ยังไง
ค่ะ หนูสั่งก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่
ค่ะหนูสั่งก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วที่เขาเผลอค่ะ
อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ใช่ค่ะ
คือผู้เสียหายเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวอยู่หรือว่าไง
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
ในช่วงจังหวะที่เราสั่งก๋วยเตี๋ยวอยู่ในจังหวะที่เขาเผลอ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ทำยังไง
หนูก็กระชากสร้อยเขาค่ะ
อืมสร้อยเขาอยู่ที่ไหน
อยู่ที่คอค่ะ
อืม แล้วพอเรากระชากเสร็จเราไปไหนยังไงต่อ
ก็กลับบ้านค่ะ
ก็คือขึ้นมอไซค์ขับรถกลับบ้าน
ใช่ค่ะ ใช่
อืม แล้วมีอะไรยังไงต่อบ้าง
แล้วทีนี้ก็ไปรับน้อง